ไอ้
ว่าจังได
ได้ยินบ่นี่ชัดเจน
ชัดบ่
ชัดชัดจ้ะเอากสิมาตามตัวเลขตัวฟ้าวฟ้าวหาฉลากกินแบ่ง
โอ้ยเขาอยู่เนาะเขาอีกใครเนี่ย
แม่นอยู่จ้ะจากฟังหั่นเซียนเว้าก็เป็นตาอันนี้อยู่เด้ล่ะเฮา
สัญจรนะสัญจรนี่แหละ
จอนก็บ่ย้านดอกเขาเคยสู่เขามาแล้วเด้จอน
มันดีมันก็ดีคือเก่าแล้วเนาะ
แม่นสูตรมันดีมันก็ดีคือเก่าล่ะให้ศูนย์ล่างเนาะว่ามันหันออกบนเนาะโตเดียวโคโล
หั่นล่ะหั่นล่ะหั่นล่ะมันเป็นจังซั่นล่ะ
มันก็เรียนไปจังซั่นหือค่ะ
ก็เลยว่าถ้ามันเป็นลางแล้วก็สิกันบนไว้นำแน่มันสิเป็นคือบางอย่างนี่
เนาะอันนี้เฮาสิกันบนไว้เนาะเพราะว่ากะมันก็บ่หลายหางดอกให้จอบซ้อมเบิ่ง
ไปเทียบกับสูตรนั้นก็เข้ามันส้นเนี่ยส้นสองสามหางพุ่น
จ้า
ก็บ่หนีกันแหม
จ้ามันไปชนกับเลขบนเนาะ
แม่น
จ้าก็อยากให้ปล่อยให้ FC ไปหาฉลากกินแบ่งทิ้งไว้ถ้าแม่นว่ามันจ่อมือหรือถือเลขดังเลขหยังมันสิหาบ่ได้น่ะนะ
แต่ว่าตัวนี้มันมีเซอร์ไพรส์กว่ากัน
ค่ะจ้า
มีเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
ให้ FC ฟังแล้วก็จอบเบิ่งเนาะ
บ่จอบละ
เอาโลด
เอาโลด
จัดเลยมันบ่เอาค่ะเอาไปตามต่อเฮาชุดนี้เป็นชุดล่างแต่ว่าให้กันบนไว้นำเด้อเนาะทั้งบนทั้งล่างล่ะ
ก็ว่าล่างหั่นล่ะแต่ว่ามันนั่นมีบนมาปนเนาะ
จ้าก็ให้ไปเบิ่งก่อนเนาะให้ไปจอบให้ไปเอานั่นล่ะให้ไปซื้อไว้คู่โตนั่นล่ะ
ครับครับที่ตัวนึงเนาะ
จ้ะ
โอ้มันงวดนี้มันกันเบิ้ลนะมันก็เลยเป็นหา
โอ้คือย่านเลขมันมาเบิ่นแม่นบ่ค่ะ
ครับครับอยากเพราะว่าแปดมันส้นกันดิ
โอ้เมื่อแน่นอนเด้อเนาะไปสัญจรบ่แน่อาจเบิ่นเนาะตามต่อจ้า1 มิถุนา68จ้า
เอาเลขล่างกับว่าล่างหั่นล่ะ
จ้าล่างกันบน
เอา8กับ1ตัวเด่นน่ะ
เด่นไปที่8กับ1จ้า
ฮะตัวประกบก็มี6
จ้า
9 8
6 9 8เด้อตัวประกบจ้า
มาจับคู่บัดนี้จับคู่เด็ดๆเลยบัดนี้
จ้า
81
81
61
61
9ไป89
89
91
91
กันเบิ้ล88
กันไว้88
เอาบองมองสิเอามองเขียนๆเนี่ย81กับ61
โอ้สองหางนี่หม่องมันเคยออกนี่แขนโลดสองคู่นี่
นี่แหละสองหางเลยทั้งบนทั้งล่างเลย
จ้าอู้บัก8998นี่ฟ้าวเด้อพี่น้อง
กติดไว้เบิดละแต่ว่าตัวมักทางนี้มักคือ8กับ1กับ6นี่แหละ
จ้าแต่เด่นคักนี่8บ่ค่ะเซียน
88
โอ้ 8สิเดินดีหลายงวดติดแท้นี่
มันเป็น 8 กับ 1แม่สาวนามันตัดบ่ขาดมันก็ต้องจับคู่กัน
อ๋อจ้ะก็เลยให้กอดคอกันมาคือ81นี่
แม่นแม่น
ค่ะ แต่ว่าตัวประกบก็มี6มี9มี8เด้อจับเบิ่ง
สูตรเก่าที่เคยให้ว่าที่มันเข้าดีๆก็มันก็ได้8
โอ้แสดงว่า8ชนกันหลายสูตรตัวเนี่ยค่ะเซียน
สามสูตร
โอ้อาจได้เฮอีกเด้องวดนี้ สู้เขา
ไอ้เฮดอกไอ้เฮดอกรัดกลุ่มไม่เบิดละ
ลัดหน้าลัดหลังไว้แล้วตัดลบ
ครับ
ตัดบวกไว้แล้ว
เรียนอ่านไว้นี่อ่านไว้นี่ ถ้าบ่เป็นตัวนี้สิเป็น61ทันทีเลย
จ้ะคัน81บ่มาหลุดจาก81จังใดก็เป็น61แท้ๆ
บ่อันหมายถึงบนนะถ้ามันมามันสิมาตัวนี้เลย้
โอ ค่ะ มันชนกันกับบนเลยเนาะ
แม่นแต่ว่าตัวนี้บ่ได้ไปจับคู่ให้เด้61อะ
จ้า
นะมันคือว่ามันเต็มแล้วมันหลายมันลงบ่ได้
จ้า
มาเอาคลิปนี้เอาไปตื้มกันหางเดียวเท่านั้นละ
คือให้ล่างนั่นล่ะแต่ว่ากันบนไว้นำแน่คือบางหันให้0มันก็แล่นขึ้นบนแท้แลให้06ออก09
ให้ศูนย์แล้วบาดนี้มันมี78นำมันเด้
นั่นแล้ว
เออ นี่ล่ะมอง61นี่ล่ะ
โอ้ค่ะเฮาก็เลยบ่ได้จับให้บัก78 87นี่
ครับครับ
นั่นติก็ว่าตัดน้อยหางโพดจังซั่นแหล้วก็อยากว่าประหยัดต้นทุน
คือบ่แม่นแต่ว่าน่ะคืออันสูตรเนี่ยเฮ็ดถิ่มไว้สองงวดเขียนถิ่มไว้ว่ามันเข้าบ่
จ้า จ้า
งวดนั้นก็เข้า60ก็ว่าบ่เชื่อ
จ้า
มันแม่นบ่มันบังเอิญบ่ว่าซั่นเอาอีกจักงวดกันนะว่าซั่นก็เลย78กับ09 เข้า
จ้า บนล่างเลยตัวน่ะ
เออบัดนี้ก็เลยว่าห่วยมันสองงวดแล้วก็สิบ่เอาลงอยู่บ่ซั่นดอก
จ้าก็เลยจับ
บ่แม่นเดิมๆบ่ได้เดิมๆนี่คือดัดแปลงไปเดินหน้าไปเรื่อยได้สูตรนี่
ค่ะมันเอาเดิมบ่ได้มันต้องทันเขา
ต้อง แม่นมันบ่ทันเขา
แม่นอยู่ดอกค่ะเซียน
แต่ว่าคืออยู่ดอกคืออยู่คือสิมามาอยู่ดอก
ค่ะ แต่ให้จับไว้ทุกตัวล่ะโอ้มักแฮงนำอยู่เด้อ89 98นี่อย่างมักเลย
ซื้อบ่ได้ความบ่ละเบิ่งเบิ่งทรง
แต่แล้วย่านอยู่ฮอดมื้อแล้วหรือว่าจ้อๆนี่ซื้อบ่ได้ดอกต้องฟ้าวไปหาก่อนนะ
ต่อรถ ครับฟ้าวไปโลดติดแปดนะฟ้าวเลย
แต่ว่าก็อย่าทิ้ง88เนาะตัวกันน่ะมันบ่แน่นอน
โอ้ยสี่คู่หรอกสี่ห้าคู่เอ้า
แม่นจ้าก็กันไว้นำแน่ก็ผู้ใดทุนหลายก็ซื้อหลายจักหน่อยผู้ใดทุนน้อยก็ซื้อตามกำลังเจ้าของเนาะค่ะเซียน
แม่นมันออกมาแล้วก็จะให้มันพลาดเถอะถ้ามันเข้าแล้ว
แม่นค่ะ อย่าเรียกตัวซื้อเถาะค่ะมันเข้าเนาะ
มันส่ำนั้นนึงมันบ่อันยาวปานหางว่าวดอก
แม่นอยู่ค่ะสู้เขาสัญจรแต่งวดนั้น54สัญจรเฮายังสู้เขาเนาะ
ครับ
งวดนี้ก็คือเก่าบึงกาฬก็เอาสู้เขาคือเก่านั่นล่ะแต่ก็สิโทรรบกวนโค้งสุดท้ายให้เขาเด้ค่ะเซียนพอได้ จอบซ้อมได้มัดรวมกันว่าเป็นตาตัดต้นทุนได้บ่หรือว่าฝันหยังประกอบบ่ จ้ะ
บ่เป็นหยังก็จังว่ากัน
โอเค โอเค เอาค่ะ บ่รบกวนเวลาทำงานซะ ค่ะเฮงๆ
ครับ
รวยๆ ปังๆ คือเก่าค่ะ สวัสดีค่ะเซียน
ครับ ครับ
ค่ะ เดี๋ยวสาวบ้านนาจะทวนตัวเลขเซียนหนองคายให้ฟังอีกรอบหนึ่งเด้อจ้ะ เพิ่นให้เน้นล่างกันบน ปล่อยมาแบบนี้จ้ะ เพราะว่างวดหว่างหั้นเพิ่นให้ 0 มันผัดขึ้นเทิงๆ เนาะจ้ะ ชุดนี้เพิ่นให้เน้นล่างกันบน เน้นล่างกันบนนี่วิ่งไปที่ 8 กับ 1 มันเด่นมาสูสีกันตัดขาดบ่ได้จ้ะ ชุดประกบคือมี 6 มี 9 มี 8 จ้ะ ชุดจับคู่มี 81 61 89 91 ตัวกันคือ 88 จ้ะ ห้าคู่ค่ะ แต่เน้นให้สองหางคือ 81 กับ 61 เด้อ เอฟซี จ้า เดี๋ยวสิเปรียบเทียบสถิติงวดเก่าให้เบิ่ง เนี่ยค่ะ งวดหว่างหั้นเพิ่นให้วิ่งล่าง 0 เนาะ มันไปขึ้นข้างบนให้ 06 ออก 09 พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย ค่ะ เอามาเป็นหยังสู้ต่อค่ะ เด็ด เพิ่นว่างวดนี้ 8 มาแฮง ชนกันสนั่นหวั่นไหวหลายสูตร ก็ลองพิจารณาเบิ่งค่ะ 81 นี่ไปชนบนเด้อค่ะ ชุดบนที่เพิ่นปล่อยไปมันชนกันที่ 81 8 สิเดินดีอีกบ่ค่ะ แต่ว่าอย่าลืมเด้อ สัญจรไปทางบึงกาฬพี่น้องค่ะ สัญจรนี่ก็เดาทางได้ยาก ก็ขอให้สู้ได้คือเก่าค่ะ เพราะว่าเซียนหนองคายช่วงสัญจรงวดนั้นออก 54 ก็ถืกของเพิ่นเด้อค่ะ งวดนี้ก็ให้สู้เขา ถ้าพี่น้องเอฟซีอยากติดต่อติดตามเพิ่น อยากทักทายเพิ่นก็ตามไอดีไลน์ QR code อยู่หน้าคลิป เป็น QR code ไลน์ส่วนตัวของเซียนหนองคาย ผู้ใดอยากให้ค่าปากกากระดาษ หรือว่าผู้ใดมีโชคมีหมานนำเพิ่นก็สามารถซ่อยเพิ่นได้จ้ะ ไอดีไลน์ QR code อยู่ต้นคลิป เป็นไลน์ส่วนตัวเพิ่นก็ทักทายเพิ่นไปได้ เอา ผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็รวยๆ ปังๆ เด้อ เอฟซีจ๋า ฝากกดไลค์กดแชร์นำจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์กริ๊งๆ เพราะว่าทางยูทูบเดี๋ยวนี้บ่ค่อยเตือนค่ะ เอฟซีก็ทักมาหลายว่าบ่เห็นสาวบ้านนาลงคลิป ลงเด้อจ้า ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พร้อม เอาเฮงๆ รวยๆ ปังๆ ค่ะ พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีจ้า